สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมาค่ะ อุ้ยเสียงอย่างมาเก็บเห็ดกันเขาได้เห็นไปแล้วจ้ะมาเก็บเห็ดน้ำกันจ้ะมันนี้มาสองคนกับพ่อใหญ่เนาะสองตายายค่ะ เคลมละ
Bildet.
นายเคลมละ
Ja, Kremle.
เด่นนาย the big
Oh,
this one tastes really good อืม
oh. Oh, this one.
ไงเรามาเห็นไว้จ้ะไงเราเห็นไว้ดีก็สิเก็บเก็บแล้วย้อนเยี่ยมไป
Falangip.
อืมฝรั่งเก็บ
Falangip, gip, gip. Falangip, that's my name.
Yeah ฝรั่ง เก็บ
My new name, Falangip.
มากับพ่อใหญ่จะมีเสียง
Only some of this one a little bit old.
Yeah ไม่เป็นไร I make dry just take them. จะถามเขาว่าถามคน รับซื้อเห็ดว่า
This one stay on the tree better.
เขาจะเอาอัน เอาเห็ดตากแห้งบ่จ้ะส้มจีจะเก็บเห็ดตากแห้งนั่นเนาะมันเถาจ้ะมาเก็บตรงนี้แต่มันอยากเถาได้น้ำหลายก็บ่เอาละบอกคนเล่นได้นี่เอาน่ะโทรศัพท์มานำจ้ะติดหน้าอกมานำสองอย่างเพราะว่าแบตเตอรี่มีก้อนเดียวจ้ะมันนี้อาจจะถ่ายได้บ่โดนเนาะนี่พระเพชรในตำนาน แต่ว่ามันก็จ้ะเนาะถุงมือก็เอามาแต่บ่ได้ใส่เดี๋ยวตัดนี่ก่อนค่ะใส่ถุงมือก่อนเบิ่งลูกชายทาเล็บให้เอามันดุด <laughs> ทาเล็บให้ตีจ้ะซึ่งตีต้องตัดขาจากอันนี้ป้าเลยค่ะเพราะว่าสิบ่ต้องไปเมื่อยอยู่บ้านเนาะไปก็ไปเลือกใส่ใส่หน่อยใส่ใหญ่ให้เขาแค่นั้นจ้ะจบอาจจะซ่าแน่จ้ะแต่ก็ความสะดวกสบายของเรานำเนาะจ้ะเนาะเรามีอย่างอื่นต้องเฮ็ดซุมตีเก็บส่งอาทิตย์ละรอบเด้อจ้ะแค่วันพุธวันเดียวก็มีเวลาเก็บสองสามมื้อจ้ะแต่เห็ดดินจะเป็นเน้นมื้อสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันมันอยู่ได้บ่โดนบ่คือเห็ดมันปูจ้ะ ไป
Walk alone maybe.
You we come
Maybe you walk skogen.
Night I come here.
Oh, you not take that?
Yeah, but I gonna clean up put here first. จุบโอ้มันมันเร็วเร็วเร็วป่ะป่ะ
Hey, big.
A big fast. Can you take this one?
Huh?
Take this one.
Cut, cut.
ยายเก็บเห็ดยายเก็บเห็ดกับตีเก็บต่างกันจ้ะ แต่ว่าปีนี้ก็พยายามเก็บให้มันดีๆห้าสิบ
Where? Can you put number two you have?
Yeah, I have only one จ้ะกล่องตีกล่องตีขึ้นไปสิอันนี้ก็เข้าปากกันสองคนจ้ะกับพ่อใหญ่อุ้ยนี่ไงเห็ดแครอทมาตามหาออเดอร์นี่ละเห็ดร่วมเห็ดมันปูจักหน่อยจ้ะจะเน้นเห็ดร่วมเห็ดเอ่อเห็ดไอ้หนังแกะหนังไก่จ้ะมื้อนี้อุ๊บมื้อนี้บ่ได้เอาปลาก้อยมานำจ้ะแล้วมื้อรอบหน้าก่อนไปมื้อนี้ I stand so I see I see one I hope I hope นายแคลมละเห็ดดินจ้ะนึกว่าแต่สเตนศพเนาะกล่องตีมันคือเป็นเป็นซุ่มๆเป็นวิว่ายจ้ะเนี่ยเห็ดอันนี้ป้าป๋าพริกไทยเยอะแยะเลยเนี่ยนี่ร้อน
Det heter skarperiske.
เนี่ย
Pepperiske. Rødbrun pepperiske.
อืมอึ๊บอืมโอ้ยตีพันในเอ้ยสวัสดีแล้วเนาะลืมไปนึกว่าพันในสวัสดีจ้ะเนี่ยดอกนี่อันนี้บกินค่ะแดงๆแบบเนี้ยบกินเลยค่ะนี่แบบนี้ได้อยู่
Kremle I come
เนี่ยเนี่ยดอกน้อยๆตีลืมมีดอันนี้หันผิดด้านทุกเทื่อเลยจ้ะต้องไปเอาดีๆค่ะทรายดินโอ้สวยวันนี้ติจะเลือกใส่ยังเสียแหละถ้าเป็นไปได้เนาะจะหาใส่ให้เพื่อนจ้ะมันก็ได้น้ำหนักดีค่ะไปไปต่อจ้ะคุณดอกหนึงเห็นอยู่เห็นอยู่ตะมิตะมิจ้ะเห็ดตอนนี้ใส่นี่กำลังงามจ้ะกำลังลาย
Okay, here, here, here.
กำลังแล้วสะค่อยเมื่อยเก็บกันไปมาเก็บกองไว้ลูกเก็บอุ๊บ
You just make this one not cut root, you know,
โอเค
if you want to.
น่ะน่ะเดี๋ยวเขาจะไปกันซาๆด้วยจ้ะพอใหญ่แล้วเมื่อยไปเร็วบ่ได้เจ็บอันถุงแล้วน้ำจ้ะน้องก็ถามมาอยู่ว่าเราเป็นจังไดเนี่ยกะโดยรวมก็โอเคอยู่แต่ก็สิเจ็บตรงถุงอะค่ะว่ามันเสียดสีเนาะ มันนี้ก็เห็นบรรยากาศ ตัดเห็ดไปนำ เก็บไปนำกล้องก็มีจ้ะเนี่ยกล้องติดหน้าอกติแต่พอได้ใส่จ้ะ ไปเจอ ดกๆก่อนค่ะเราสิใส่ ยังก็สิพาไปหมองที่ว่าเราเห็นเห็ดไว้นะจ๊ะ ว่าเราไป สำรวจมาแล้ว ก็สิพาติไปเก็บเอาจ้ะ ทาง มันเละป่ะ คุณจ้ะ บ่เก็บบ่เก็บบ่ได้ <laughs> วันนี้เขาจะมาเน้นเห็ดหนังแกะหนังไก่จ้ะ ดอกแต่มันเละเขาก็บ่เอาด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกไปสวยๆไปเพิ่นจ้ะ ใส่สุดอันนี้มันดังเนาะ สั่งควักๆจ้ะ บ่ใส่ก็เปียก ตอนนี้ฝนตกทุกมื้อ จ้ะตัดขา
When we come up have a much bigger place.
โอเค วันนี้เรามาสองคน แล้วรอบหน้าเขาสิพาปะก้อยมานำจ้ะ แฟนเราบ่อยู่ แฟนเราอยู่แล้วก็ขึ้นหลังบ้าน สะดวก
Yeah, but I take something.
โอเค
I
อ๋อ yeah you take เลยมาละ take
You take.
โอเค
You take care. I don't see how you
Take the small one. I take.
This one okay.
ขางามจ้ะ ขาสวยๆ
If I use meat so
<laughs> Next side ไหนวะ
Put meat in wrong way. Much better when I use that.
Yeah, <laughs> I know. I tried yesterday. <laughs> ในหันมีทิศทางคือตีนะจ๊ะ <laughs> ดอกยังน้อยเต็มอยู่จ้ะ ชับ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 ว้านั่งถ่ายเป็นลอกกินอยู่จ้ะ นอนคนละงองอยู่ ดอกน้อยก็ทิ้งไว้จ้ะ เผื่อคนอื่นเขาเก็บด้วย เผื่อคนอื่นเก็บไปกิน มันจะเก็บแต่ของเนาะจ้ะเนาะ เผื่อเขาอยากกิน เขาจะย่างเขามาเก็บ นี่คือเลี้ยงกันดีแท้ เจออีกแล้วหมาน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  ตุปุอยู่จ้ะ ลองดู นี่หมานแล้วจ้ะ ตุปุอยู่ สวย มองดูจ้ะ ตีตีตะมันตอนนั้นมันยังน้อยอยู่ไหมคะตอนนี้มันเหลืองอลามดอกบักใหญ่นึง
You take what I can from down.
Yeah, you take down. I take up. Okay.
I can take down here and then
Okay.
I go take car. I find one more fine still to.
เก็บกันพี่น้อง ตอนตีมาตอนนั้นมันพันได้ออกจ้ะ ออกแล้วแต่ว่ามันยังน้อยเนาะมันได้ออกใหญ่เนาะ โอ้ย ยายก็ย่างมาเบิ่งจ้ะ สวยอีหลี
Red,
จะเสียให้มันงามๆแต่พี่น้องเป็นฟีนให้เบิ่งเนาะ ไม่ได้ตัดขาได้ตัด ตัดขา
Heavy.
ไป โอ้หอน ดอกใหญ่เนาะยะ very big.
Uh-huh, you too.
โอ้เกือบเกือบเทาไปแล้ว If you not come here, baby ก็ be old. เข้าไปเหยียบไปนี่นะคะ
This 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 is small.
อืม
Small.
อืม
There's someone talking
เจ็บ
Hmm?
เจ็บ
Uh, I
อ่ะ I also take I also ดอกใหญ่ค่ะคุณน้องดูเรื่อง power
This one not dirty at all. <laughs>
Yeah.
Make it away there from I start to fall off. I see.
Yeah, I see.
Oh, you like machine today?
Mm.
Mm. Okay.
Let me cut later. Take first. You take this way also, Papa.
Huh?
Take ขวา
Take.
ขวา for you also.
Huh?
ความขวา
What? What?
เนี่ยเนี่ยขวาวัน This way also.
Oh.
I not gonna walk down.
Thank you for you.
อุ้ย นาเก็บพุดนั่นแหละเดี๋ยวไอ้โกเทคจะพุดดา Enough kilo now. But they big.
Ooh.
Just go back and go take. Go go.
Yeah, I take this one still.
I only take this one.
Huh?
Mm. Mm. Take blue.
Take this one still.
โอ้ยโอ้ยยังออกไปรอรถแล้วแล้วเมื่อยแล้วตีก็สิเก็บนี่ก็สิออกไปคือกันจ้ะหิวข้าวแล้วนี่ก็สิได้กินมาม่าแล้วพี่น้องเอ้ยต้องไปเคลียร์เห็ดนำค่ะมื้ออื่นก็ไปส่งเห็ดแล้วส่งทุกวันพุธโอ้ย ดอกงามเด้อค่ะ ตอนที่มามันยังน้อยๆอยู่ค่ะยังแนมบ่ได้เห็นแต่ว่ามันบ่มีเนาะ นี่คือบ่มีว่าซั่น ที่ไหนได้มาลักออกตอนนี้ แต่มาอาทิตย์ก่อนกำลังงามจ้ะเพราะว่า ไอ้ ยังบ่ได้น้ำหลาย ที่จะเต็มตะกร้าแล้ว เมื่อก่อนตีเปิดมอดออกมาป๊าดหลายคักติวะ คือหลายแท้มันอยู่ในใต้มอดแม่จ้ะตี งามเด้ดูเด้อ น้องก็บ่เห็นดอก อันนี้มันบังกล้องมันบ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัส แบตเตอรี่หน้ากล้องก็หมดแล้ว ต้องใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ้าเห็นมันหลายถ้ามันบ่ได้ย่างมันก็บ่เมื่อยมันก็ อันนี้อยู่ค่ะมันก็โอเคอยู่เนาะถ้าเห็ดบ่มีก็ย่างบัดทีนี้ย่างก็เมื่อยก็ คือจั่งมื้อนี้พ่อใหญ่พาไปก็คิดว่ามันสิหลายเนาะคิดว่าเก็บหม้องเดียวก็สิได้แล้วก็กลับเลยจั่งซี้นะ อืม บัดทีนี้ก็ ย่างหา อีกอย่างหนึ่งก็หาเห็ดดินนำแหละมันก็เลยเฮ็ดให้เราล้าไปเลย ใหญ่ก็เมื่อย เซาแหบๆอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ ถึงห้าโลบ่บุจ้ะในกระถางนี่เนาะในตะกร้านี่เนาะ ถ้าเกิดว่าอัน ตีหมดออเดอร์เอ้ยไม่ใช่ตีส่งออเดอร์แล้วนะคะตีก็บ่ได้ขึ้นป่าแล้วบ่ได้เข้าป่าแล้วเพราะว่า ก็ต้องรออาทิตย์ถัดไปเนาะเขาสิได้เข้าป่าแต่ว่าเห็ดเอ้ยคลิปเห็ดก็สิมีอยู่ตลอดจ้ะเพราะว่าตีก็สิถ่ายเก็บไว้นำเนาะตีสิถ่ายเก็บไว้แล้วก็ยามบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดก็ พี่น้องก็สิได้เบิ่งจั่งซี้นะ ช่วงอันนี้ก็ เรามาเก็บเห็ดเราก็ถ่ายคลิป ไปนำ จ้ะมันก็สิช้าแหน่มันก็สิอันนี้แหน่จ้ะ แต่มันก็เนาะ เหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย ยื้อไป ได้ปะ จ้าปลาในตีไดมานะคะเนาะ เต็มตะกร้าเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ไปคัดอีกรอบนึงใส่หน่อยใส่ใหญ่ออกจ้ะเนาะตัดขาเรียบร้อยโอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ